รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการในหลวงในดวงใจ MEA DEE Mission ภารกิจต่อยอดสู่วิถีชีวิตอนาคตกับผมณัฐพลรัตน์นิพนธ์กันอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมครับ เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 5 ธันวามหาราช ประจำปี 2557 นี้นะครับ ทางการไฟฟ้านครหลวงได้จัดกิจกรรมที่มีชื่อว่าจากวันแม่สู่วันพ่อ การไฟฟ้านครหลวงเติมความสุขให้ชุมชนขึ้นครับ และในวันนี้ครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศงานในครั้งนี้กัน แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมกันได้ในรายการวันนี้ครับ และกิจกรรมจากวันแม่สู่วันพ่อ การไฟฟ้านครหลวงเติมความสุขให้ชุมชนในวันนี้ จัดขึ้นณโรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ การไฟฟ้านครหลวงเขตสมุทรปราการครับ สำหรับในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณสมศักดิ์ศรีทองวัด รองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง มาเป็นประธานกล่าวถวายราชสักการะ ถวายพานพุ่ม และเปิดกรวยกระทงดอกไม้ กล่าวถวายราชสดุดีนำร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีมหาราชา พร้อมทั้งเปิดงานกิจกรรมในวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณสมศักดิ์ศรีทองวัดท่านรองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับ วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้คืออะไรครับ
วัตถุประสงค์เพื่อเราจะมาบริการประชาชนให้ได้รับทราบถึง โครงการของการไฟฟ้านครหลวง ซึ่งเราจัดกิจกรรมออกหน่วยชุมชนเนี่ยเป็นประจำทุกปี ปีละ 3 ครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับ เราก็จะมีบริการ ดูแลตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าของผู้ใช้ไฟฟ้าตามบ้านอยู่อาศัย เพื่อให้ ดูว่ามีความปลอดภัยเพียงพอไหมรวมทั้งเราก็ให้บริการเกี่ยวกับแนะนำการใช้ไฟฟ้าต่างๆ เพื่อความปลอดภัย มีการบริการฝ่ายการแพทย์มาให้ คำแนะนำตรวจสอบตรวจสุขภาพของประชาชนทั่วไปด้วย แล้วก็มีบริการรับชำระค่าไฟฟ้า บริการขอไฟฟ้า ต่างๆนะครับ
ครับผมและกิจกรรมในวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
กิจกรรมวันนี้ที่ ชุมชนวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ในพระบรมราชานุเคราะห์เนี่ยเราจะมีพิเศษกว่าที่อื่นๆ ก็คือมีการติดตั้งหลอดไฟฟ้าสาธารณะชนิดว่าเป็นหลอด LED นะครับ ซึ่งการที่เรานำหลอด LED มาใช้เนี่ยก็การไฟฟ้านครหลวงก็คำนึงถึงการใช้พลังงานอย่างประหยัด เพราะว่าหลอด LED เนี่ยอาจจะประหยัดพลังงานกว่าหลอดปกติประมาณ 40-50%
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่การไฟฟ้านครหลวงได้จัดขึ้นนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสมศักดิ์ศรีทองวัฒน์ท่านรองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณท่านครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่างรอเราอยู่ครับช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวครับ
นับวัน อากาศยิ่งร้อนมากขึ้น พายุฝน รุนแรงขึ้น นับวัน ธรรมชาติยิ่งแปรปรวน เกินคาดเดา พวกเราพนักงานการไฟฟ้านครหลวง จึงต้องพร้อมทุกวินาที ทั้งคน ทั้งเครื่องมือ และระบบต้องพร้อมรับทุกสถานการณ์ เพื่อมอบความสุข และอนาคตที่สดใส ให้กับสามเมืองนี้ การไฟฟ้านครหลวง
สำหรับกิจกรรมจากทางการไฟฟ้านครหลวงในวันนี้ ได้แก่การมอบโคมไฟ LED Street Light ให้กับตัวแทนชุมชน ซึ่งหลอด LED ที่ทำการมอบในวันนี้ การไฟฟ้านครหลวงก็ได้ทำการติดตั้ง เพื่อให้ชุมชนได้ใช้งานหลอดไฟชนิดนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสว่างไสวตลอดการใช้งานครับ จากนั้นก็มีการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียน ที่ได้รับคัดเลือกจากการประกวดเรียงความระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษา การประกวดวาดภาพระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ทุนเรียนดี ทุนนักเรียนสร้างชื่อเสียง ซึ่งทุนการศึกษาที่น้องๆนักเรียนแต่ละประเภทได้รับ ก็จะช่วยเป็นกำลังใจและส่งเสริมการพัฒนาทางการศึกษาให้กับน้องๆต่อไปในอนาคตครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมและพนักงานจากการไฟฟ้านครหลวงพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงกำลังจะร่วมกันเดินรณรงค์ในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าให้ถูกต้องและปลอดภัยครับ เอาเป็นว่าตามผมไปชมกันเลยดีกว่าครับ กิจกรรมการเดินรณรงค์เรื่องการใช้ไฟฟ้าในวันนี้ ทางการไฟฟ้านครหลวงได้รับความร่วมมือจากพนักงานจิตอาสาของการไฟฟ้านครหลวง มาร่วมกันเดินรณรงค์ให้ความรู้กับผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนครับ ให้ได้รับความรู้เกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้องปลอดภัย โดยจะมีคู่มือของการไฟฟ้านครหลวง มามอบให้ผู้ที่อยู่อาศัยกันไว้เพื่อศึกษาครับ เรียกได้ว่าได้รับทั้งรอยยิ้มและความสุขกันทั่วหน้าเลยล่ะครับ
วันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณการไฟฟ้านครหลวงเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ได้ เข้ามาจัดงาน นะถวายพระพรนะครับ ในพื้นที่หมู่2ของผมการไฟฟ้านครหลวงยังเข้ามาปรับปรุงปรับแต่ง นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของเสาไฟฟ้า นะครับเกี่ยวกับเรื่องของสายไฟฟ้าที่มันดูเก่าดูชำรุดรวมทั้งมีการชำระค่าไฟฟ้ารวมทั้งการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ไฟนะให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับมีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ การไฟฟ้านครหลวงได้เข้ามาจัดกิจกรรมในครั้งนี้
สำหรับสัปดาห์หน้ารายการในหลวงในดวงใจ MEA DEE Mission จะพาคุณผู้ชมไปชมกิจกรรมเพื่อสังคมของการไฟฟ้านครหลวงครับ เป็นกิจกรรมดีๆ ที่จัดขึ้นเพื่อผู้พิการทางสายตา ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว คือการมอบหนังสืออักษรเบรลและการมอบไฟล์หนังสือจำนวน 20 เรื่องสำหรับทำอักษรเบรลพร้อมกับฉายภาพยนตร์ที่จัดทำขึ้นเพื่อผู้พิการทางสายตาครับ กิจกรรมจะมีอะไรที่น่าสนใจ รอติดตามชมกันได้ในรายการในหลวงในดวงใจ MEA DEE Mission สัปดาห์หน้านะครับ และทั้งหมดที่เราได้นำเสนอไปนั้นนั่นก็คือความห่วงใยของการไฟฟ้านครหลวงที่มีต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของค่านิยมของการไฟฟ้านครหลวงที่ว่า ระบบไฟฟ้ามั่นคง บริการมั่นใจ ห่วงใยสังคมครับ วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้ว คุณผู้ชมครับ ไฟฟ้าจะหมดไปหากพวกเราทุกคนไม่ใส่ใจในการประหยัดนะครับ สัปดาห์หน้าอย่าลืมกลับมาพบกับรายการในหลวงในดวงใจ MEA DEE Mission ได้ใหม่ ทุกวันเสาร์ 17:45 น.วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ